ทุกสิ่งที่ฉันได้เห็นในสนามรบที่ฟอนเทียร์ นักบินคือพลังที่โดดเด่นอย่างแท้จริง รวดเร็วและคล่องตัว สง่างามและก็ยังทำลายล้าง ฉลาด มีไหวพริบ และไม่หยุดยั้ง นักบินมองโลกที่แตกต่างออกไป กำแพงสูงชันกลายเป็นเส้นทางสำหรับโจมตี นักบินต่อสู้ได้อย่างหลากหลายยุทธวิธี มีประสบการณ์ในการหลอกล่อและแทรกแซง พวกเขาเปลี่ยนเป็นความได้เปรียบอย่างล้นหลามอยู่เสมอ แต่สิ่งที่แยกนักบินจากเสียงคำรามและเครื่องจักรในสนามรบก็คือ ความผูกพันระหว่างนักบินและไททันเมื่อเชื่อมต่อกับไททัน สิ่งเดียวที่จะกดดันนักบินได้มีแค่พลังอันล้นหลาม หรือเท่าเทียม ฟอนเทียเคยเป็นบ้านหลังเดียวที่ฉันเคยรู้จัก เป็นเวลาหลายปีที่แผ่นดินของเราถูกทำลายโดย ไอ เอ็ม ซี แย่งชิงทรัพยากร สร้างมลพิษและทำลายดาวของเรา และฆ่าเราหากพยายามต่อต้าน แม้ดรีมเมอร์จะเพิ่งได้รับชัยชนะมาไม่นานก็ตาม แต่ยังอีกยาวไกลกว่า ไอ เอ็ม ซี จะพ่ายแพ้ ตอนนี้ฉันทำหน้าที่เป็นหน่วยไรเฟิลของกองทหารอาสา สู้เพื่อปลดปล่อยฟอนเทียร์ ยังมีหนทางอีกยาวไกลกว่าฉันจะได้เป็นนักบิน และเมื่อวันนั้นมาถึง ฉันหวังว่าฉันจะสามารถได้รับเกียรตินั้น